สวัสดีค่ะพบกับช่อง 50stmii กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะ ไม่ได้ไปไหน คิดถึงกันไหมทุกคน ไม่ได้ทำคลิปมานานมาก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 ปลอมติดงานด้วยเราติดงานหรือเปล่า หรือขี้เกียจทำคลิป <laughs> นั่นแหละวันนี้ก็จะมาสอนนะคะทำท่านะคะ 6 ท่านะคะ ที่เป็นพื้นฐานของ คนที่อยากถ่ายรูปทั่วไปเลยสำหรับคนที่อยากถ่ายรูปไปคาเฟ่หรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ถ่ายรูปลงเฟซเล่นๆก็ได้กุบกิบน่ารัก ก็เราก็จะเอา6ท่าที่เราใช้ประจำนะคะ แล้วก็6ท่าที่ให้แบบถ่ายนะ มาสอนทุกคนว่าจะทำยังไงกันไม่ให้เก่งไม่ให้เขินไม่ดูปลอมอะไรอย่างนี้ให้ดูจริงที่สุดไปดูเลยค่ะ ค่ะท่าแรกของเรานะคะ เราจะเรียกท่านี้ว่าท่าบังแดดนะคะ เป็นท่าพื้นฐานของนางแบบทุกคนเลยนะ ที่มาถ่ายกับเราเราจะให้ทำท่านี้นะคะ ก็คือการเอามือบังแดดไว้ เห็นไหมเห็นเงาที่กระทบลงที่หน้าเราไหมคะ นี่นะ เวลาถือมือนะ พยายามกางนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่อย่างนี้นะ มันจะไม่เห็นเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนี่ ให้มันตกกระทบลงหน้าเรา เวลาถือก็อ้ามือนิดนึง มันจะได้เป็นแบบว่าอย่างนี้ เห็นไหมเห็นปะ เข้าใจแล้วทุกคน เราก็จะมาลองถ่ายให้ดูนะคะว่าภาพที่ได้เป็นไง มันสามารถทำอย่างนี้ได้ อย่างนี้ก็ได้ นี้ก็ได้ สองมือก็ได้ แล้วแต่เราเลย แล้วแต่ชอบนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทุกแบบเลยว่าเป็นไง อ่ะ
1 2 3
ยากไหม ไม่ยากนะทุกคน ง่ายมาก ทำไม่ได้ก็เอาหัวโขกกำแพง <laughs> อันนี้คือท่าพื้นฐานจริงๆนะคะ ที่ยังไงก็ถ้าเป็นแบบก็ต้องทำอ่ะ ก็เดี๋ยวไปท่าที่2กันเลยนะคะ ท่าที่2ของเรานะคะ เราจะตั้งชื่อให้มันว่าท่าปวดคอนะคะ <laughs> ก็คือท่านี้เอง ท่านี้นะคะ เราสามารถทำข้างเดียวก็ได้ สองข้างก็ได้ พยายามถ้าอยากให้มันดูไม่ปลอมหน่อยก็ข้างหนึ่งขึ้นข้างหนึ่งลงอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบเลย แล้วแต่ว่าจะทำท่ายังไงเลย เวลาทำท่านี้เราแนะนำว่าอยากเกร็งสองข้างขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้เลยนะ น่าเกลียดมากไม่ได้นะ แบบบางคนแบบว่าเขาเขินไงตรงจักรแร้อย่างเงี้ย ไม่ต้องไปเขินนะคะทุกคนแต่ถ้าก่อนถ่ายอะไรเงี้ย ถ้าใส่แขนกุดนี้ก็โกนขนนิดนึงจะได้ไม่ลำบากช่างกล้องไปรีทัชนะคะ แต่ก็นั่นแหละ โชว์เถอะไม่เป็นไรของเราไม่ต้องกลัวนะคะมา
อ๋อ 1 2
ค่ะก็ มันก็สามารถทำนี้นะ แต่เราไม่แนะนำนะ เพราะว่าบางทีมันแบบมันเกร็งอะเนาะ
มันบีบคอเกิน
เหมือนจะบีบคอตัวเอง การถ่ายรูปนะสายตาสำคัญมากนะทุกคน ตาเราจะเบลอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลย เพราะว่าตาเนี่ยเป็นสิ่งที่สื่ออารมณ์ออกมา ค่ะ ท่าที่3นะคะ ก็จะเป็นท่า เราจะเรียกท่านี้ว่าท่าบิดขี้เกียจนะคะ อันนี้เป็นท่าเบสิกนะคะ อีกท่าหนึ่งนะที่ขาดไม่ได้เกี่ยวในการถ่ายรูปนะคะของเรานะคะ มาขั้นตอนก็ง่ายๆเลย บิดขึ้นไป ถ้าอยากให้สมจริงมากขึ้นหลับตาค่ะ เหมือนเพิ่งตื่นนอนจริงๆ แอบยิ้มนิดนึง อะไรอย่างนี้เป็นวิธีนะคะ ไม่ต้องยิ้มมากมายนะ เอามา ลองเลย
หนึ่งสองสาม
เปลี่ยนไปข้างหน้าก็ได้ จะข้างไหนก็ได้เหมือนออกกำลังกายเลยอะ ค่ะ ท่าที่4นะคะ ก็จะเป็นท่าที่เอามือนะคะ เล่นกับหน้านะคะท่านี้เป็นท่าที่ง่ายที่สุดนะคะ เพราะว่ามือนี่มันอยู่กับเราอยู่แล้วนะคะ เราสามารถทำท่าได้หลายท่ามากเลยนะ โอเค ไปดูเลยว่าเป็นไง ค่ะ เราก็มาถึงท่าที่5แล้วนะคะ ท่านี้ก็จะเป็นท่าเดิน จึ๊กๆ แบบว่าเท่ๆหน่อยอะไรอย่างนี้ ต้องจับจังหวะเอานะคะทุกคน พยายาม ถ้าสมมุติว่าโทรศัพท์นะ เราแนะนำให้ถ่าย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 ไปเลย ค่อยมาเลือกรูป มันจะมีจังหวะหนึ่งแหละ เราต้องจับจังหวะให้ได้นะคะ คนถ่ายก็สำคัญนะ ถ่ายบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะจับจังหวะได้ คนทำท่าก็เหมือนกัน ถ้าทำไปเรื่อยๆก็จะไม่เก่งนะคะ ท่าเดินนี่ก็ถ้าสมมติว่าใครไม่เคยทำก็จะยากหน่อย ทำไปเรื่อยเดี๋ยวก็ชินเองนะ จะจับจังหวะของตัวเองได้ว่ามันควรเดินยังไง แขนควรทำยังไง ขาควรอยู่ระดับไหนอะไรอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนคร่าวๆนะคะ ก็ง่ายๆเลยเหมือนเราเดินเลย จะบอกว่าพยายามให้ก้าวขาให้ยาวๆหน่อยนะ ค่ะ ก็สำหรับท่าเดินนะคะ เราก็อยากแนะนำวิธีการเก็บแขนเก็บมือนะ เวลาเดินเนี่ย ก็แนะนำว่าให้เอามือใส่เข้าไปในกระเป๋าข้างๆได้นะคะ แต่มันก็มีวิธีของมันอยู่นะ ทำให้ดูจริงไม่ปลอมนะคะ ก็เดี๋ยวจะสอนกันเลยว่าเป็นยังไง ก็เวลาเราจะเอามือใส่เข้าไปในกระเป๋านะ เราก็แนะนำให้เอาแค่4นิ้วพอ เก็บเข้าไป ให้เหลือนิ้วโป้งออกมา ให้ดูก่อน อ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาเดินแนะนำว่าให้ก้าวขาฉับๆนะคะ ไม่ต้องก้าวไกลมากนะ ก้าวประมาณช่วงแบบเหมือนช่วงเฟรมหนึ่งอะแล้วก็เดินกลับ ไม่ก็เดินเริ่มต้นใหม่ก็ได้ เอาใหม่อะเอาลอง ทีนี้เราก็จะมาลองเดินถ่ายจริงเลยนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงทุกคนเราจะย้ำว่าถ้าสมมุติว่าเป็นกล้องถ่ายอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้จับจังหวะแล้วก็ถ่ายดีกว่านะ อย่าถ่ายแบบชุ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 บเลี้ยราดเงี้ยเสียดายชัตเตอร์ด้วย แล้วก็ช่วงเวลาที่เดินอ่ะ ให้เราจับจังหวะเอานะคะ ถ้าเป็นกล้องอ่ะ ให้กดช่วงที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันใช่ที่สุดนะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วนะคะท่าที่ 6 ของเรานะคะท่านี้ก็เป็นท่าที่ไม่ยากเหมือนเดิมเลย มันก็คือท่าหันหลัง จึ๊บ นะจ๊ะเดี๋ยวมาจะสอนวิธีเล็กๆน้อยๆนะคะทำให้มันดูไม่เกร็งนะคะ ท่านี้ก็จะลำบากหน่อยถ้าสมมติคนที่มีช่วงนี้มันก็จะเห็นใช่ไหมเราก็เอียงแค่นิดเดียวพอ หันหลังมาอย่างเงี้ย อึ๊บ สายตาสำคัญนะคะ มองที่กล้องก็ได้ พยายามมองที่กล้องนะ เพราะว่าเหมือนให้เราหันมามองกล้องนี้ หันตัวได้นิดหน่อยนะคะ เอามือไขว้ข้างหลังก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือกเลยว่าเราจะเอายังไงนะ โอเค เดี๋ยวเราลองถ่ายดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับการทำท่า 6 ท่านะคะ ในการถ่ายรูปของเราในวันนี้นะคะ ก็สนุกกันไหมทุกคนก็ใครที่ยังไม่เคยลองทำท่าไหนก็ไปลองทำกันดูได้นะคะ เป็นท่าที่ง่ายๆ แล้วก็สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะถ่ายแนวไหนนะคะ ก็สามารถถ่ายได้ โอเค ลองไปเอามิกกันก็ได้นะ แบบว่าเอาท่านั้นมาผสมท่านี้อะไรอย่างงี้ได้เวลาเดินเราก็ผสมได้นะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าผสมไม่ได้นะ เราสามารถเล่นหน้าได้ด้วยตอนเดิน ก็แล้วแต่จังหวะของเรานะคะ แล้วแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่ ไม่รู้จะทำท่าอะไร หรือว่าคนที่แอคท่าแล้วยังดูแบบว่ากล้าๆเก่งๆอยู่ยังไง ก็ลองไปหัดทำตามกันดูนะคะ ก็อย่าลืมไปกด follow กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน